ดีครับ วันนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาพบกับอุทยานแห่งชาติแพะเมืองผีจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมอุทยานแห่งชาติ ซึ่งผมจะนำให้ท่านได้รู้จักกับว่าแพะเมืองผีคืออะไร และแพะเมืองผีเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยครับครับสำหรับอุทยานแห่งชาติแพะเมืองผีของเรานะครับ ตั้งอยู่บริเวณตำบลทุ่งโฮ้งกับตำบลน้ำคำใช่ไหม
ไปยิงแต่เขาชาร์จ
จังหวัดแพร่นะครับ
เขาทำไปพาไปเห็นไหม
มีพื้นที่ประมาณ 167 ไร่ด้วยกันนะครับ
จริงว่าก็
กรมป่าไม้ได้จัดตั้งให้ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับเมื่อวันที่
ไอ้คันทำนี่แต่
4 มีนาคม
นอก
2524 ครับ อาณาเขตพื้นนี้นะครับทิศเหนือครับ จะมีคลองชลประทานอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบนะครับหาเอง
กินขนมโคกดีกว่าเร็ว
อะไรอย่างนี้ ที่ใต้มีทุ่งนาครับ หาเอง
ไม่มีทุ่ง
โอเคที่นี่นะครับ มีการ นี่คือภาพจากมุมสูงนะครับ ท่านสามารถมองลงไปได้ครับแพะเมืองผีนี้นะครับ
ไม่เสียวเลย
ก็เหมือนคล้ายๆกับป่ารก